กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมจะมาเป็นปรมาจารย์มือไวครับ นี่ครับ โหมดนี้นะครับ ปรมาจารย์มือไวครับ เรามาดูกันว่ามือจะไวไหมนะครับ จะได้เป็นปรมาจารย์หรือจะได้เป็นแค่ลูกศิษย์ง่อยๆนะครับ มาลองเลยครับ ก็ตอนนี้เล่นมาแล้วถึงด่านที่ 20 ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มด่าน 21 กันเลยนะครับ จะเป็นปรมาจารย์มือไวหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อะไรเนี่ยยิงประตูได้เลยยิง มันโค้งได้เลยเนี่ยโอ้ได้การจริงๆเลยนะครับ โฆษณา TikTok ครับ TikTok รับขวดให้รับแต่ขวดเหรอรับขวด ปึ๊บ โอเคผ่านครับปรมาจารย์มือไว ตีแป้ง ปึ๊บมวยตีมือ ปึ๊บนี่ไง ปึ๊บนี่ไงยังไงล่ะมือไวมั้งมือไวเปล่า อะไรทายา นี่ไง อุ้ยไม่โดน ปึ๊บนี่ไง แอบตด ตดด้วย ปึ๊บ วายคือพลาดพลาดพลาด ว้ายเหม็น เทศ อันนั้นตดหรืออะไรอะหอมมาหมดเลยเนี่ย เฮ้ยไม่โดนโดนเฉยเลย อีกินอะไรเนี่ย เอ๊ะติ๊กตอกมาอีกแล้ว อย่าถูกตบล่ะ ตบ ปึ๊บนี่ไงหลบได้เป็นไงล่ะเอ๊ะดูซิหน้าช้ำหรือเปล่าไม่ช้ำสิจ้าหลบได้ เหยียบแมลงสาบแล้วหลบยังไงวะ แล้วมันขยับยังไงอะพี่เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยอ๋อกระโดดปึ๊บ เอาผิดผิดผิดหลบโดดทำไมอะ ให้เหยียบแมลงสาบ ต้องโดดเหยียบพอดีเหรอโอ้โหโอเคโอเคเข้าใจละ ปึ๊บนี่ไงนี่ไง เท้าเหนียวเหนียวไง เอาไอ้เล็กติ๊กตอกขยันมาจังเลย ตีเอ้ยนั่นคน เกือบโดนหลอกเกือบโดนหลอกตุนนี่ไงตุนโดนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ตั้งสติรอตรงนี้อันนั้นมันคน <laughs> สะดุ้งไงคือรู้ตีเลย นี่ ตุนรอตรงนี้อันนั้นมันคนอีกแล้ว <laughs> อึ๊บ ว่าไล่ตีมาดีกว่าอึ๊บไม่โดนอ่ะ เฮ้ยหลอนนะเนี่ยหนึ่งอึ๊บสอง อึ๊บสาม เจ้าตุนจอมซน นี่สงสัยต้องโหลดTikTokมาเล่นแล้วมั้งเนี่ยหลอนแล้วเกิน รักษาสมดุลด้วยอย่าให้ตกเดี๋ยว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 โอเคโอเค เอ้ยต้องให้ได้เท่าไหร่3 วิเหรอ เอ้ยเอ้ยว้าวผู้เล่นกิจกรรมเป็นด้วย หลบมีดบินเดี๋ยวดิให้อ่านก่อนสักนิดไม่ได้ไง อึ๊บ อ้าวโอเคโอเคมาด่านที่49รักษาสมดุลแล้ว ปรมาจารย์มือไว อ้าวว้าวว้าว คือถ้าเล่นในโทรศัพท์ผมว่าน่าจะง่ายนะแต่เล่น ในคอมนี่รู้สึกจะยากไง อึ๊บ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  นิดเดียวเอง เอ้ยเอ้ยเอ้ยไงมันเล่นในคอมมันยากจริงเนี่ย เอ้ยเดี๋ยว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 ลงแล้ว อันที่31ที่ไม่ใช่ด่าน49นั่นมันหลอดไฟเออ เอ๊ะเดี๋ยวนะ เจ้านี่นี่ ถือดีๆดิเฮ้ยถือดีๆ ไม่ผ่านแล้วบ้างด่านนี่ หาวิหาวิเฮ้ยเหนื่อย ยาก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  ด่านที่มันต้องกดซ้ายขวานี่ยากไง อะไรหลบสิ่งกีดขวางจนถึงเส้นชัย อ๋อขึ้นลง อันนั้นขึ้นทำไมเอ้า ลงสิเอาขึ้นเอา ขึ้น มันเอ๊ะมันยากอ่ะ อ่ะ ลง อ้าว ลง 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 อี ไม่รู้เหรอว่าเล่นในคอมมันยากฮะ ยากจริงนะครับผู้ชมครับมัน คือมันถ้าเล่นในมือถือมันจะเล่นแค่สองมือสองนิ้วใช่ไหมแต่ว่าเล่นในคอมปุ๊บอ่ะมันจะ เนี่ยมันมีเมาส์อันเดียวไงคือมันเล่นมือเดียวอ่ะต้องขยับให้ทันอ่ะ โอเคด่าน32แล้ว อ้าวเกียร์เหรอ มองไปกันไปแล้วมันเป็นลูกได้เลยโอ้นั่นเหรอเคลียร์เหรอ โอ้อ่ะโอเค เรามาเริ่มด่านหนึ่งแล้วให้ท่านผู้ชมดูดีกว่าเมื่อกี้เราเริ่มที่ด่าน21ใช่ไหม มาเรามาเริ่มด่าน1ถึง20ให้ดูดีกว่า มายิงกันโดนหัวใจเธอ จุนี่ด่านหนึ่งนะครับ กัดแอปเปิลสิกัดนี่ไง ก็ใส่หงอนไก่ใส่เข้าไปนะครับ คือจึ๊บงับเข้าไปนี่ไง เออ เนี่ย ไม่ได้กินหรอกเจาะสิววืดเลย วืดเลย นี่ไงเจาะสิวแหวะ <laughs> กระโดด เหยียบแมงสาบไหมหรอ นี่ไงตัวเดียว แอปเปิลอีกครั้งสิ นี่ไงเป็นไงล่ะ ไปวืดวืด วืด <laughs> ห่วย จะได้ใส่ไม่ไกลเอ้ย <laughs> ปรมาจารย์มือไวไวแล้วนี่ไง หลบมีดบิดเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย มาจากไหนเอ้ย ห่วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งสติแป๊บนึงเอ้ย มันต้องขยับตลอดเวลาเปล่าถึงจะทีหลบได้ เอาสิเอาสิเอาสิยังไงล่ะ ยิงไต่โค้ง เวฟโอเค ดึงหนวดโอ้โห อึ๊บโดน เด้งขึ้นนิดนึงไม่โดน ทำไปแขนมันยาวยังไม่น่ากเลย โอเคกัดแอปเปิลอีกครั้งหนึ่ง เฮ้ยไปรีบกัดไปไหนลูก นะโอเค4แล้ว14แล้ว โดนไม่โดน ไม่โดน นี่ไงเรียบร้อย35อย่าถูกกินละอ้าว ถูกกินต้องหมุนไหมหรือต้องเก็บด้วยต้องเก็บไอ้ตัวน้ำเงินด้วยปะ เฮ้ยต้องอันนี้ยากอันนี้ยากเก็บน้ำเงินด้วยแล้วก็หลบปากด้วย เฮ้ย ฮึบไม่ทันเว้ย ฮึบ เฮ้ย เฮ้ยอ้ายไม่ทันนิดเดียว ฮึบเอ๊ ฮึบ เราอยู่ตรงกลางๆไว้ก่อนเนาะโผล่มาจะได้ขยับเลยพอโผล่มาปุ๊บขยับปั๊บทันทีเลย เอ๊ะ มันไม่ขยับอ่ะ ฮึบ ฮึบ เฮ้ยปรมาจารย์มือไว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวดิเฮ้ยทำไมมันยากวะเฮ้ย ผ่านไหมนี่จะผ่านไหมนี่ เฮ้ย อยู่ริมเอาอยู่ริมอยู่ริม โผล่มาแล้วก็หลบอย่างนี้ เฮ้ย เฮ้ย นะเดี๋ยวนะ อันนี้มันจะโผล่ฝั่งนี้โอเคโอเคลองประมาณดูก่อน อันนี้ยากอันนี้ยาก เอ๊ะยังไง เอ้ย คือมันโผล่ปุ๊บมันพุ่งปั๊บเลยอ่ะคือแบบมันไม่ใช่โผล่แบบครั้งแรกอะโผล่ปุ๊บมันยังขยับไง นี่เนี่ยอ่านเฉยเลยงงโอเค16แล้ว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  จะถึง20แล้วอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว โอเค อะไรเนี่ยจิกนอนเหรอเอาโดนเฉยเดี๋ยว จับเขาตอนเล่นมือถือ หลบทันหลบทันนี่ไงเรียบร้อยครูโมโหแล้วนะ19ไล่พึ่งไป อ๋อให้ไล่ แค่นี้เหรออ่ะ ไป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 20อ้าวไม่โดนเหรอ โอเค ก็เข้าสู่ด่านที่21ครั้งหนึ่งนะครับ ก็ครบแล้วนะครับโอ้ไม่น่าเชื่อว่าคลิปนี้จะเล่นครบ เมื่อกี้ยังยิงแม่นอยู่เลย ทำไมเท่านี้ไม่แม่นซะละ เดี๋ยวนะมันต้องยังไงนะ โอเค ก็ คลิปนี้ครับก็ปรมาจารย์มือไวอะเนาะเนี่ยก็มาลองเล่นกันดูก็ใช้ได้ใช้ได้ บางด่านก็ยากนะแต่บางด่านก็ง่ายง่ายแบบงงๆนะครับ ตอนนี้เรามีโฆษณา Shopee เลยเหรอ โอเคพอละ ปรมาจารย์มือไวทั้งหมด เท่าไหร่นะกี่ด่านนะ32ด่านเคลียร์หมดแล้วนะครับโอเคโอเคโอเคเลย ก็ หวังว่าจะได้รับความสนุกนะครับผม <laughs> ไอ้คนนี้ก็เดี๋ยวเขาว่าไว้ทีแล้วกันไม่ค่อยได้เล่นแล้วครับตอนนี้เกมนี้ เล่นแล้วเหนื่อยครับ โอเคครับเพราะฉะนั้นขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ありがとうありがとうそう伝えています。